อืม คือไม่ยอมบ่มา มาเร็ว นี่ 7667 แล้วก็ต้องงวด ฟังไปที่
งู
เอองูหอยหัว
งูมา อ๋อเลยจับขึ้นมาได้สองตัว ตัวหนึ่งเลข 7 ตัวหนึ่งเลข
บาดนี้ 63 เม็ดเดียวแม่นบ่
เม็ดเดียว ว่าสิไปซื้อ 63 นี่
อืม
ก็มั่นใจ
393 เออเขียนน้องหลายตัวก็บ่มีเขียน
มั่นใจแฮง 63 เนี่ย มันคักดีแฮง เพราะว่าที่ว่าไปปุ๊บ เพิ่นก็บอกว่าอย่าฟ้าวเงียบไป
เออ อัน
ตัวมั่นใจมันบ่ทันได้มา
อันที่มั่นใจนี่คือมันเห็นเป็นตัวเลขบ่ลูก
มันเห็นเป็นตะขาบมันมาไต่แขนหนู
เออ
แล้วบัดนี้แม่ก็ฮ้อง เจ้าของน่ะฮ้อง ตัวหนึ่งอะมันแล่น มันตายแล้ว ตะขาบตัวหนึ่งมันตาย ตัวหนึ่งอะมันไต่แขน ตัวน้อยใหญ่ มันมาสองตัวเนาะ ตัวหนึ่งมันตาย มันตายมันเป็นดอกว่ามันตัวขาดครึ่ง ขาดครึ่ง มันดิ้นอยู่ ตอนนี้มันถุงยางมันอยู่ดังมันแผลมันที่ว่ามันติดตะขาบ แล้วอีกตัวหนึ่งอะมันไต่แขน มันไต่ลงมาแล้วก็ไต่ลงมา ย่านมันออกล่างอยู่ ไต่ลงมาแล้วเลยฮ้อง ฮ้องให้แม่มาซอย เพราะว่าฝันเห็นแม่มันเหมือนแบบ ตอนนั้นคือว่า มันต้องมา 63 มันมั่นใจเลยว่าสิซื้อ
ล่างบ่ เลขล่
น่ารักเนาะ ไปซื้อ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพุทธพารวยพ่อไสวพารวยครับเมื่อนี้มาพ้อกันครับอยู่บ้านน้องกานต์ครับ คือตามโค้งสุดท้าย น้องกานต์บอกว่านะครับคือยังตะกอนแหละนะครับบ่ใครได้มาตามโค้งสุดท้ายจะเคลียร์ เอา ครับ FC ครับผมเมื่อกี้นี่กับมีเสียง รบกวนนะครับเนาะก็ได้ปิดเสียงไว้ก็ขอตรวจขอไป FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อเมื่อนี้น้องกานต์ที่ฟันธงไห้นะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ FC ครับผมตั้งตาตองวดมา ฝัน โค้งสุดท้ายจังซี่น้องกานต์นี่มักฝันแม่นครับ FC ผมก็เลยพา FC มาติดตามคืองวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนาะก็บ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายก็เข้าตรงๆ778เข้า2ตัวบน2ตัวล่างครับงวดนี้ก็ต้องอดบ่ได้ต้องมาติดตามครับ FC ครับผมเอาบาทนี้มา อยู่กับน้องกานต์แล้วนะครับเด้อ FC ครับผมเอาหวัดดีน้องกานต์
สวัสดีค่ะ
เอาครับเนาะ ตั้งต่องวดฝันไหนแน่ก็ลูก
อ๋อ ต่องวดฝันว่าได้จับงู
เออ โอ้
งูจับอันมันมาบักหลายตัวแล้วเราจับขึ้นมาสองตัวตัวหนึ่งเฮ็ดหัวเป็นเลข 7ตัวหนึ่งเฮ็ดหัวเป็นเลข6 ก็เลยว่าเอ้า
เออ เออ อือฮึ อืม
เพิ่นให้76บ่ก็เลยว่าจั่งซี้ 7667บ่
โอ้ที่มันเอาหัวขึ้นเอาหัว
ตัวหนึ่งหัวขึ้นเป็นเลข 7
เมื่อกี้
เออ
อีกตัวหนึ่งขอนหัว
ตอนเห็นมันนั่นปุ๊บมันมองว่า
แล้วก็เด้หาง
เออ
เรา
ขึ้นเป็นเลข6จั่งซี้นะ
เออมันเป็นงูสองตัว
ดูติ่งโคตรใหญ่
จ้า
อืม
แล้วซุมที่เหลือก็ไต่ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยอยู่ใต้
อ๋อ
มันนั่น
พื้น
โอ้โอ้มีหลายอยู่
มีหลายอยู่แต่จับได้สองตัว
อื
อะไรยัง
ม
เพิ่นก็เลยเฮ็ดโตให้
เออ เออแต่ว่าตัวนั้นก็บ่ทันมั่นใจปานใดติ
ฉันวันนี้
บ่มั่นใจแบบว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเน้นก็เลยว่า
อืม เออเอออืม
เดี๋ยวรอมึงโค้งสุดท้าย
เออเออ
บัดทีนี้มา อันงวดที่ว่าผ่านมาที่มันออก
เออ
สวัสดีครับ
7877เนาะ
เออ
เดี๋ยว
ก็ฝันว่าจับ กิ้งก่าแม่นบ่
เออเออ
กิ้งก่าเต็มคูถังจับง่ายง่ายจับเต็มคูถังบัดนี้
อืม อืม
มันเลยมีเลข
เออ
ล่างมันสิมี 77เลขสอง
ว่าในเหตุการณ์ไป
เออ
ตัวเนาะ
เออ
แล้วอันข้างเทิงมันสิมี778จั่งซี้นะก็เลยว่าเอ้า
เออ
ก็เล่น
อืม
ท่าจั่งใดก็บ่มาท่าจั่งใดก็บ่มาโทร้ไปก็บ่รับเนาะมื้อนั้นเนาะ
โอ เออเออแม่นอยู่อืม
โทรไปพ่อก็บ่รับโอ้เพิ่นติด
เออ
ถ่ายทอดสดบ่ก็เลยว่าเอ้ยเลยบ่ได้เลขนำกันเลย
เออ เออ เอองวดที่ผ่านมาก็พลาดเนาะ
แม่นพลาดงวดนี้ก็เลยว่า
เออ เออ
จั่งใดเพิ่นก็มาแหละ
ว่าจะ
เออ
งวดนี้
โยนรถนายมา
งวด งวดนี้สิบ่ให้พลาดเลยว่าเถาะ
บ่ให้พลาดบ่โทรนำพร้อม
<laughs>
ไม่ หนึ่ง
สิไปอักเอาผู้เดียวว่าเถาะ
บ่โทรนำพร้อมเลยงวดนี้
<laughs>
ว่าจะโยนอะไร
คือ
เอาโทรนำก็บ่รับสายเอาเนาะมื้อนั้นเนาะโทรตั้งว่าจักเที่ยว่าเที่ยแรกโทรไป10
เออ เอ อ
โมงเนาะ
เออเออ
บัดนี้บ่รับสายก็เลยมาโทรอีกเที่ยบ่าย
เออ
บ่ายก็บ่รับ
อืม
เอาเลยเลขออกแล้วก็เลยโทรไปเยาะเย้ยแหน่ <laughs>
<laughs>
เลยโทรไปเยาะเย้ยโอ๊ยโทรตั้งสามสายบ่มาหากันเลย
เออ เออ
บ่ยอมรับสายหนูเลยงวดนั้น
เออ
มันจะอยู่นั่น
เอาโทรศัพท์วางไว้ก็ไปเฮ็ดงานอันอื่นเสียอยู่หั้นแหล้ว
ไม่ใช่มันอยู่ตรง
แม่น
ก็เลยบ่ได้รับโทรศัพท์นะครับ
เออ
บัดนี้
คัน
อันหลังจากหันมาแล้วมาฝันอิหยังก็ลูกบัดนี้ว่าอั่นอิหยังก็ขายบ้านขายที่น่ะ
อ๋ออั่นฝันว่าลูกสาวป่วยบ่แม่นลูกสาวแท้ๆดอกแต่ว่า
อืม อืม
ในฝันเนาะ จักผู้ใดล่ะเอามาเป็นลูกเป็นผู้หญิงขาวขาวน่ารักน่ารักจิ้มลิ้มนางบัดป่วย
เออๆๆ อืม อืม อืม
อย่าว่ากับบ้านเนี่ยอย่า
นางอายุ 4 ขวบ
อืม
รู้ตาม
อืมอืม
นางอายุ4ขวบแล้วบัดนี้หมอเขาว่าน้องสิอยู่ได้แค่ฮอด5
อ๋อ
ปี
เออ
มันก็เหลืออีกแค่ปีเดียวเนาะ
เออ
เหลืออีกแค่ปีเดียวก็สิครบ5 ปีจั่งซี้นะก็เลย
เออ
กลับไปบ้านก็เลยไปขายที่ขายที่ได้5
เออ อืม
ล้าน
โอ้อืม
ขายได้ 5 ล้านในฝัน
เออ เออ
ก็เลยเอามารักษามายื้อชีวิตน้อง
อืม
ก็เลยว่าอั่นเลขสามตัวมันสิเป็น415เนาะ
เออ อืม
เลขสองตัวสิมี50
เออ
51ก็ตัดเอาจั่งซี้นะ
เอออืม เออ
เพิ่นก็เลยมาจับปลาบ่
เออ
จับปลา น้อย
อืม
ได้ตัวบ่ใหญ่ได้ตัวน้อยๆ
เออ อืม
จับปลาค่อน้อย
เออ
ตัวหนึ่งแล้วก็มาตะเพียนน้อยจั่งซี้
อืม
เลยถามเขาเจ้าเขาเจ้าเลยบอก75
อ๋อ
75กับเลขอิหยังอีก
อืม
81บ่
415
อันนี้
เอออันนี้
อัน415นี่มันเป็นของอันนั้น
เออ เด็กน้อย
เด็กน้อย
เออ เด็กน้อยมีอายุปาดโธ่มาง่วงงามแถวบาดนี้ ปาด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 พู้นน่ะ
ใหญ่ไวขนาด
โอ้ เออ
ไปนะไปลูกไป
ได้ง่วงงามแล้วบาดนี้อืมโอ้ง่วงงามคูพู้นน่ะ อืม ครับ FC ครับผมอืม อืม
ก็เลยว่า
เออ
ได้75
เออ
75กับอิหยังก็59บ่
จังว่าพ่อก็บ่ได้จำบ่ได้เด้อืม
หนูก็จำบ่ได้คือกันเพิ่นตีให้เราก็บ่ได้มักจั่งซี้นะ
อืม เออๆอืม
เพิ่นตีให้ ผู้เพิ่นเคยตีให้เพิ่นตีให้ก็เลยว่าบ่ทันได้มั่นใจแรงปานใด้
เออ โอ อืมแต่ว่าที่ฝันแรกๆกับฝัน ครั้งที่สองนี่ก็บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจแต่ว่างวดนี้น่ะมั่นใจแรงเลยคือแบบ
อืม มื้อนี้เห็นว่าฝันมื้อคืนนี่บ่ลูกจั่งใด
ฝันก่อนวันพระน้อย
โอ
3 มื้อ้
มื้อ ฝันมื้อวานวันพระบ่
แม่น
โอ้แสดงฝันก่อนวันพระ3มื้อ
วันพระ แม่น3 มื้อ
อืม
มันแม่นตรงนี้แหละก็เลย้ว่า
โอ อืม อืม
จั่งใดก็ถูก
เออ ฝันจั่งใดลูกอืมเอา
คือฝันว่า เจ้าของนี่นอนอยู่ตื่นขึ้นมามันบ่ตะขาบมันมาสองตัวตัวหนึ่งมัน
อืม โอ้
ขาดครึ่งอีกตัวหนึ่งมันกำลังไต่ลงมาจากต้นแขนลงมาข้อมือเลยก็เลยฮ้องว้าตะขาบแม่ก็เลยย่างเข้ามาซอยมาจับตะขาบออกให้ป๊าดตัวใหญ่ๆแล้วว่ะ
เออ เออ เออ
ตะขาบอิหยังมาตัวใหญ่กระดอกกระเดี้ยแท้แล้วว่ะ
เออ
ก็เลย ตื
เออ่
นตกใจตะขาบตัวนั้นแรงแบบว่ามันโตใหญ่หลายนะ
เออ เออเออ
ป๊าด ขนลุกวูบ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 เลยอยู่ในฝันน่ะ
โอ้ เอออยู่ในฝันก็ย้านคัก
ก็เลยว่าเจ้าสิมา ย้านคักย้านแรงเพราะว่าย้านตะขาบเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว
อืมอืม
ย้านแรงเพราะว่าเคยถูกมันต่อย
อืม เออ
มันเจ็บเข้ากระดูกพู้นเด้อว่าเจ็บ
เออ <laughs>
เจ็บคักอีหลีเดะ
เออ
เจ็บร้ายกว่าอั่นเราอั่น
เออ
ถูกรถตำอีกจั่งซี้นะ
เออก็เลยย้านมาตลอดเลย
ย้านมาตลอดเลยตั้งแต่นั้น
เออในความฝันก็ย้านจั่งซั้นล่ะ
ย้านเลย
อืม
เพราะว่าเคยถูกตอดเที่ยหนึ่งมันปวดแรงปวดแบบโอ๊ยอดบ่ได้ใจสิขาดเลยน่ะ
อืมเออ อืม เออ
ก็เลยว่าอู้
อืม
เพิ่นต้องมาให้โชคเราล่ะเพราะว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่น
เออ เออ
จั่งซี้นะ
เออ
ก็เลยว่า จั่งใดจั่งใดก็ต้องมั่นใจตัวนี้แหละก็เลยไปเบิ่งปะอั่นไปเบิ่งอั่นทำนายฝัน
โอ้ โอ้อืม
ไปเบิ่งทำนายฝัน มันเลยมีอั่น
โอ้
63กับ83บัดเจ้าของมัก63แรงบัดนี้จั่งใดมันต้องออก 63 แม่นเพราะว่าเคยฝันเห็นแม่เนาะ
โอ้อันในใจก็มัก63อยู่แล้ว อืม
ตอนนั้นว่าแม่นั่งขอม่อขอม่ออยู่จั่งซี้ฝันเห็นอั่นบุพการีเนาะ
อืม อืม เออ
มันสิออก ตอนนั้นได้093เนาะ
เออ
มันออก
เออแม่น
63ก็เลยจำได้
อืม
ก็เลยว่ารอบนั้นเราบ่ได้อั่นตัดให้เพิ่นบ่ได้ตัด 39 6
เออเราเอาแต่สามตัว เออเอาแต่สามตัว 039เนาะ
อั่น 63บ่ได้ตัดให้เพิ่น
อืมอืม
ก็เลยว่าจั่งใดงวดนี้ก็ต้องออก 63เพราะว่ามั่นใจแรงมักแรง
อืม เออ อืม
เลยสิไปท่าซื้อเลข
โอ
แล้วเด้ก็เลยเห็นรถอีพ่อมาก่อนก็เลยมาบอกก่อน
้ โอ้ที่อยู่ข้างนอกนี่คือที่ไปหาซื้อเลขแล้ว
แม่นเอางัวไปล่ามแล้วสิท่าซื้อเลขแล้วจั่งซี้นะ
อืม เออ เออสิเอาตัวนี้แล้วว่าติ
บ่โทรบอกพร้อมเด้องวดนี้ต้องมาเองเลยงวด <laughs>
เออ <laughs> เออคือว่าเลขตัวนี้เห็นเน้นบนหรือเน้นล่างลูก
มันไต่ลงล่างน่าจะล่างนะ
โอ้เน้นล่างเลย
เน้นล่าง
อืม63นี่เน้นล่าง
แม่น
อืมตัวเดียวเลยบ่ลูก
ตัวเดียวเลยมักตัวเดียวเลยสิซื้อตัวเดียวจั่งซี้นะ
โอ้อืมมักตัวเดียวสิซื้อตัวเดียวอืมเอา
ตัวสองตัว
สิซื้อตัวเดียวเลยแบบว่า
อืม เออ
มันไต่จากบนลงล่างเนาะ
โอ้
ลงมาหาข้อมือเรา
โอ้มันไต่จากต้นแขนนี่ลงมาปลายมือเรา
แม่น แล้วแม่มาช่วยหยิบถิ้มให้
โอ
ตัว้บักใหญ่เนาะแดงจึ่งครึ่ง
เอออืมโอ้เอายุ่งกะหลายบัดนี้
ก็เลยว่า มักแรง
โอ้มักตัวนี้แฮงเด้
มักแรง
อืมอาตัวเดียวว่าเถอะเว้ย
ตัวเดียวคอลอเลยบ่มีตัวอื่นตัวเดียวมักฟันธงแรงเลยคือมัน63นี่ล่ะ
เออ ฟันธงเลยมื้อนี้ เออ เออ เออ
ตัวอื่นบ่มั่นปานใดแต่ว่าเลขอาจจะมี7อยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็น7หยัง
โอ
แต่ว่ามักแรงมัน63
้ เออมีเจ็ดอยู่หั่นจักสิเป็นเจ็ดหยังมันสิบ่763บ่ลูก
จักบ่รู้คือกัน
อืม เอ้ามาหยังบัดนี้อืม
ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วๆ
เออเออเออ
อย่ากวนกัน
โอ้ ยุงกัดเออยุงก็หลายบัดเฮาอยู่ข้างยุงเนาะ
แม่นหม้องนี้ยุงหลายหม้องพู้นยังบ่หลาย
อืม เออ เอออยู่พุ่นผัดแดดซั่นแหล้ว
ยุงไล่
เนี่ย
เออยุงลายซั่นแหล้วอืมพู้นน่ะแดงครึ่งอืมแฮ่งว่าฝันแล้วจากหันมาก็บ่ฝันอีกบ่ลูก
บ่ฝัน คือมักแรงมัน63 นี่ล่ะ
โอ้
เอาลูกไปที่ไหนแม่หนูมีรถหลายเดี๋ยว
อืม
มื้อนี้ก็เลย
ห้องละ 43
คันมี 63ก็ต้องมี
ของไป
93
93
2 3 4 5 6 7 8 9
เออ นะ แต่ว่าอัน76 79อันเห็นงูที่แรกนี่บ่มักบ่ลูก
บ่ทันได้ถูกชะตาปานใดแต่อาจจะ
โอ้
ถูกกับผู้อื่น
เออ
บ่ถูกกับเจ้าของ เจ้าของมักตัวเดียวมัน 63เลย
โอ้ เจ้าของมักตัวเดียวเลย
เน้นๆเลย63 อย่ากวนกัน
อืม เอายกให้ FC ลูกละ เพราะว่า FC เพิ่นถ่ายอยู่
จ้ะ
ติดตามอยู่เอา FC ครับผมสำหรับเลขแนวทางของน้องกานต์เนาะครับเนาะ ย่ามมือเสาเพิ่นก็มาขายของหลายหลายเลยครับ FC ครับผม ตัวเน้นที่สุด
63
ล่างเลยบ่ลูก
ล่าง
อืม อืม
เพราะฝันจั่งซี้ยามใดมันออกลางแหม
เออ
มันออกลางตลอดจั่งซี้น่ะฝันเห็นแม่งวดนั้นมันก็ออก63ล่างเนาะ
เออเออ เออแม่นอืม
63ล่างตัวเดียวเลยอย่ากวนกัน
เออ เออ เออ63ล่างตัวเดียวเอาเม็ดเดียว ถือว่าตัวนั้นเฮาก็กันไว้นะลูกเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าสำหรับเจ้าของนี่บ่ซื้อตัวอื่น
บ่เอา63ตัวเดียว
เออ เอามันมีบนมีล่างนี่แหละลูก
จะไปซื้อ 63 ตัวเดียว
เอาบนเฮากะ
ก็ซื้อบนล่างอยู่6336นี่ซื้อบนล่างอยู่
โอ้แต่ขั้นบน
แต่ว่าบ่ซื้อตัวอื่น
เอา415นี่เด้บนสามตัวนี่เด้76 79หมู่นี่เด้
บ่มัก
เออ บ่มัก
หนูมักตัวเดียวหนูมัก 63หนู
<laughs> ชอบ ส่วนตัวชอบตัวเดียว
ส่วนตัว63
ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องกานต์หลายครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ๊ยรถมื้อนี้ก็จักแม่นหลายเนาะขายของทุกมื้อก็คือบ่มี
โอ้ เดี๋ยวมันสูงมากวดเนาะรถ